เขาบ่ได้เอามือยำเนาะ
อืมยุบใหญ่เนี่ย
อืม
ทำมาแห่งหนาว
โอ้ย
เย็นเย็น
บ่บ่บ่ได้หนาวดอกส่ำนี้หนึ่ง อากาศพอดี
ก็ดี
มันล่มซื่อ
พอดีเลย ไปกับพักกันเลย
ยังไงมันสิบ่เบิด
เออมันพักกระโดนนี่
ว่าคือว่าอันเสียพุงสิมาซั่น
โอ้ยมันว่าเที่ยง
มันก็ว่าเที่ยงอะนะบ่ายสองแล้วนะมาอยู่
เออ อันเที่ยงเด้อเฮ้ยมันว่า
เออ
โอ้
ไปละ
แม่นโพ
ไปตัดไม้ว่าซั่นน่ะ ตัดไม้ทำไรป่า
เอา
งามตัวนี้ เอานี่ก็ดีตัดต้น
โอนเข้ามาสัมปทาน
ก็ใหญ่เด้อ
สวยมากจังอัน
ยังแม่
นี่สวยมากจังอัน
ไหวปะ
จื้อสีได้บ่ล่ะ
ดูได้
มันมามันจื้อได้อยู่ไอ้แกง
ตัวนี้บ่แม่นนี่สองอันบ่แม่น
มันมามันจื้อสีสวยมันได้อยู่นี่
ของเพิ่นนั่นบ่วัด
บ่วัดเนี่ย
บ่วัด
วอวัดหรือวอโฮม
วอโฮม วอโฮมวอโฮม
บ่โฮม
เออ ที่ว่าว่าวัดจังไหนเนาะวอโฮมตัว
บ่โฮม
ลุกลุกลุกกินข้าว
ว้า
เอาคือวางจัน
กินข้าวกินข้าวก้อยปลาแล้วไหมนี่
โอ้ยขนาดน้ำหายพี่ ลุงข่อยก็ปวดแล้ววะ
มาเด้อพี่น้อง นำหาเมียเมียซื้อวางไหนครับ เมียซื้อน้อยว่าสั้นว่าอยู่ไสเนาะเนาะ
แล้ว
อืมผัวมานำหาอยู่กลางทงไฮทงหน้าพี่
มาเด้อแต่มันโตละก็ได้
อืม ผู้ใด ซื้อน้อยก็มา <laughs> มีคนถ่ายอยู่พี่ละอยู่ทั้งเสียหมดละ
เออ อันมีคนถ่าอยู่ นั่งถ่าบ่ไหวจนได้นอนถ่า
เออ
อยู่
นอนแล้วนอนอีก
นอนแล้วนอนอีกอยู่
อืม
บ่เห็นเลย
มาจังไหนเจ้าเอาเราไปไว้ใส่
อืม
มันเราอยู่มันเรื่องผมบ่เนาะ
ฮะ
นะฮะ
ตาหน่อย
อยู่เถียงหรือไว้ใส่
แล้วแล้ว
เสียงเรามาแล้ว
เอาลุง ลุง ป้าน้อยอยู่ใส่
มาแล้ว
บ่เราเราอยู่ใส่เราอยู่หน้าเราเราอยู่ใส่ อยู่เฮียนใกล้ๆนี่ เอา จักแล้วเนาะ ว่าก็เราก็สิคิดว่าเจ้าสิไปรับเนาะ
เจ้าของขี่รถมาก่อน ค่อยๆนั่งขาเจ้าขี่รถแบบเปิดเพลงจุ้งจุ้งจุ้ง
ท่านหวาน ท่านหวาน
อีหยังล่ะ
ประธานหวาน
มันหวานอยู่มันหวานแท้
หวานดิ
มันหวานแท้อยู่บ่
เอ้าเอื้อมอีกอ่ะ
กินยังคือ อากอากอยู่ที่
เอาอิ่มเนาะ แซ่บเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ
ไปแล้วไม่ไหมนี่
เด้อผู้ใด มีบ่นี่ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยมีบ่ครับ หือเอาบ่มีเด้บ่มีโอกาสได้มากินจั่งซี้เด้ครับสิบอกให้เด้อ
เอ้ยสวรรค์บรรณากันที่
หน่อยนักหน่อยนะเอออยู่บ้านนี่ล่ะ
จักว่าสวรรค์บรรณาเนี่ย
อืมก็บ่ได้ว่ากันดอกบ่หั้นไปเฮ็ดงานเฮ็ดการหาเงินหาคำมาบ้านมาซองก็คือว่าล่ะว่าหมู่อยู่บ้านก็กินคือกัน <laughs>
กายมันก็มาอยู่เนาะคือมันมา
เออ
ก่อนนั่นมันชวนข่อยมาก่อนน่ะนะเพราะว่าไปก่อนเด้อเขาว่าโอ้
อืม
เอาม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 ากินข้าว
กินกล้วยแล้วคนจะหนีไปหาเมียข่อยเมียข่อยยันเมียข่อยรักเมียผู้เบา
ฮะ
เมียข่อยผัวใหม่ข่อยไปนำหาผัวก่อน
โห
ทำเมียก่อน
แนวใดจั่งเขาจั่งสิมีผู้บ่าว
บ่แล้วน่าจะมาพี่น้องข่อยขี่รถแสลแสลมาตายบ่มา
เจ้าก็ได้
อืม
นี่ยัง เออเจ้าได้ก็เอาไปเอาไปว่ามันซื้อ
เอาผมมาเด้อไง
อ้อมหยัง
ฮะ
อาหารเจ้าเด้อนี่หมาที่
เอาว่ามันยังหนักกว่าอะไร
เอาผม
เฮ้ย
มาเด้อ
ไปมาหอดเจ้ากัน เจ้ามาไปมาหอดเห็นแต่เจ้านอนปองงองเอา
รับแล้ว
ไปละวันไหม
บ่กินข้าวบ่ครับ
เอาไปเมื่อกินข้าวเจ้า ขี่รถออกมา ไปเมื่อกินข้าวเจ้าขี่รถมา เจ้าขี่รถเล่งมา บ้านคุณสร้างมาไปตึงแหหันโอ้ย
ตึกเสล่ะ
น้องนายไอ้ต่อย คุณสร้างมาตึงแหน้องได้ต่อยหันเอาด่ามากัดตึงอยู่หันมุดปอดปอดน้ำวายว่ะ กูถูกมันถูกเด้อว่ะ
งามน้องเย็นคักเด้น่ะ
เออบาทนี่สิไปเล่นน้ำอยู่
น้ำน้องใสๆน่ะ
อ๋อเนาะ
ติดเสียยากเยอะ
อันไหน นี่เหรอ
เอ้า
บาทว่ามันไปลงน้ำ
อันยามหมดก็สิตะเนาะยกมือ
ก็ยังว่าบ่บ่บ่ให้ลงก็ยังว่าบ่ให้เฮ็ดบ่ให้เฮ็ด ก็ยังว่าอยากกินอยากกินแต่ปีนี้หรือสิกินปีหน้าอีกนะ
เออ
เอ้า
<laughs> บ่แม่นถ้าถ้าสมมุติว่าติดเชื้อเนี่ยมันเราบอกว่าถือซุมื้อนี้มันติดเชื้อมันไปเร็วกว่า
มันไวมันไว
ไปไว้
อืมมันเร็วกว่ากว่าแต่กี้อีก
เชื้อโรคมันอยู่ในอากาศมันหลาย
แม่น คิดเบิ่งเขาเจ้าอั่น หญ้าบาดซื่อๆเอาโตคิดเบิ่งเอาหญ้าบาดซื่อๆนั่นเด้
วันใหม่
ยาบาดกับ
เออ
น้ำ
มายาลาบ
แม่น
ขวัญ
เออ
หน่อยๆนะ
ไปอึม
ยังว่าติด
อันนี้โตนี่ค่อนเอ่อมัน
โอ้ยอิ่มแล้วอะไรอ่ะ
เอาบ่ฮ้อนอันอุ่นๆร้อนๆอันนี้เขาเขาคันแบบ
โอ้
ไปทางพิการพุ่นเดะนี่
ว่านอกหางวะ นายซาได้เนาะ
ก็เลยก็เลยบ่อยากให้ลงอะไร
อ้าวจังได๋ก็ธรรมดา
มันสิตัดมาพี่เด้อ
เออจริงๆเขาสิตัดอยู่กกแขนพุ่นเดะ
มันแฮงบ่มีแนวจับ มันสิให้ก็พ่อใหญ่ถ่ายกล้องนั่นแหล้วเฮ็ดแนวเดียว
ที่แรกกัน ไปเฮ็ด
อย่าถึง
พิการ
อย่าถึงขนาดเขาเลยเนาะ
มาเอาเงินพิการมาหั่นเงินพิการนี่มันเด็บบ่มีนะ
มันว่ากัน
พิการเด็บ
โห เว้าไปอีก
เขาบ่ให้มัน
ผู้ใดผู้ใดพาสิไปเฮ็ดเจ้าก็เว้าไปทั่วทีปเลย
หมอเพิ่นบ่ให้
หมอว่า
หมอเพิ่นลงความเห็นว่า
บานนี้มีโอกาสบานนี้สิได้บ่นี่
บ่บ่ต้องไปเฮ็ด
บ่เอาดอก
ห้ามไปเฮ็ดเป็นเด็ดขาด
บ่บ่
อืม
เอาเงินเงินเนาะ
แม่น เอาแนวอื่น
สังคมกัน
บ่เอาแนวอื่นดีกว่า อืมอย่าไปทำพิการ
มัน